มีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังนะฮะวันแรกที่ผมได้มาทดลองนอนนะฮะผมมานอนในนี้นะฮะในช่องนี้นะครับเนี่ยฮะทางเข้า มันจะเป็นแค่นี้ใช่ไหมเวลาเข้าไป เนี่ยฮะมันจะเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็ทีเนี้ย ก็เป็นที่นอนเนี่ย มันก็จะเป็นที่นอนอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยฮะผมก็นอนไปใช่ไหมวันแรกคือเนี่ย ดู ดู เนี่ยมันก็เป็นห้อง <laughs> เป็นห้องสี่เหลี่ยมพอนึกภาพออกไหมครับว่ามันเหมือนอะไร <laughs> แล้วทีเนี้ยคือผมก็มานอนก็หลับไปใช่ไหมฮะตอนเช้าตื่นขึ้นมาแล้วไฟคือแบบ ก็ปิดไฟฮะเนี่ยปิดไฟ สมมติสมมติว่าผมปิดไฟนอนแล้วนะฮะผมก็นอน คือก็ตื่นขึ้นมาเอ้าอีดอกเอ้า กูอยู่ไหนวะเนี่ยคือแบบเอ้าอีดอก คือลักษณะแบบ คือลืมไปว่าตัวเองมานอนในนี้ฮะก็แบบเอ้าทางออก แล้วแล้วทางออกมันอยู่ตรงไหน <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> นึกว่าอยู่ในโรง มาแล้วลูกจ้ารถ RV ที่หนูอยากขับรถ RV ที่หนูอยากได้ขับไปในอเมริกา สวัสดีครับพวกเราครอบครัวบ้านน้องหมาในสหรัฐอเมริกาเราชอบการเดินทางท่องเที่ยวมากๆและวันหนึ่งเราได้ซื้อรถบ้านมาด้วยความที่เราชอบเดินทางชอบการแคมปิ้งจึงมีแผนการที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆในสถานที่ต่างๆในสหรัฐอเมริกาเท่าที่เราจะทำได้นะครับและเป็นการเดินทางด้วยรถบ้านครั้งแรกของพวกเราการใช้ชีวิตความเป็นอยู่การกินในบ้านติดล้อบนถนนในสหรัฐอเมริกาของพวกเราจะเป็นยังไงมาร่วมเปิดประสบการณ์ไปกับพวกเรากันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหมาแฟมิลี่นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเที่ยวชมรถบ้านของผมนะครับเราได้ไปซื้อรถบ้านกันมานะครับด้วยแผนที่จะท่องเที่ยวไปในสหรัฐอเมริกานะครับตอนที่ผมไปดูรถบ้านตอนที่ไปซื้อนะฮะตอนนั้นก็ยังงงๆอยู่ว่าอะไรมันคืออะไรอยู่ดีๆก็ซื้อเลยนะฮะตั้งแต่ได้รถบ้านมานะฮะผมก็ได้พอเรียนรู้กับมันนะฮะว่ามันทำงานยังไงและข้างในรถบ้านนี้มันมีอะไรบ้างนะสำหรับใครที่เตรียมตัวที่จะไปซื้อรถบ้านนะฮะสิ่งที่จำเป็นจะต้องเช็คนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาตามมานะฮะมีอะไรบ้างฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะเรามาดูด้านหน้านะครับอย่างแรกเลยนะฮะก็คือมันจะมีตัวเตาแก๊สนะฮะมีตัวเตาแก๊สแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ตรงนี้นะฮะตรงนี้มันเป็นฝาเปิดไว้นะเนี่ยฮะ ลักษณะมันก็จะเหมือนเตาแก๊สหุงต้มภายในบ้านนะฮะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับตรงเนี้ยเนี่ยฮะอันนี้มันจะ อันนี้ฝามันจะปิดไว้นะฮะขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจแกะให้เข้าใจว่ามันเป็นแบตเตอรี่นะฮะตัวเตาแก๊สเนี่ยนะฮะมันจะใช้สำหรับที่เป็นไฟในครัวนะฮะที่อยู่ข้างในนะฮะใช้เป็นไฟในครัวไว้สำหรับทำอาหารข้างในในครัวนะฮะแล้วก็ใช้เป็น heat เป็นฮีเตอร์เครื่องทำความร้อนนะฮะแล้วก็น้ำร้อนด้วยนะเป็นไฟที่อยู่ในบ้านนะฮะเป็นพวกอ่าพวกหลอดไฟต่างๆก็จะเป็นไฟที่ใช้จากแบตเตอรี่นะแล้วก็ไว้ใช้ทำงานในระบบไฟต่างๆอยู่ในรถบ้านเนี่ยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า จะเอ๋ อันนี้เรามีสมาชิกเข้ามาอยู่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้จะเป็นประตูเปิดเปิด ฮะ อันนี้โหเจ้าของบ้านนะครับต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนนะครับ นี่ เจ้าของบ้านอยู่กันเนี่ยว้าย ตกใจ ตรงนี้ก็เป็นระบบเปิดปิดไฟนะฮะที่ใช้งานภายในรถมันเป็นแผงควบคุมไฟนะฮะ เนี่ยเปิดไฟเปิดไฟเห็นไหม เปิดไฟ water อันนี้ก็จะเป็นระบบเปิดปิดน้ำที่จะต้องใช้นะฮะพวกไฟนี้ก็ใช้งานจากแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างนอกนะฮะนี้เป็นแผงที่ไว้เช็คระบบไฟแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็น้ำนะฮะว่ามันใกล้จะหมดแล้วหรือเปล่าคือเท่มากนะฮะเดี๋ยวผมพาดูว่ามันเป็นยังไงแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำเปล่า fresh water เป็นน้ำบริสุทธิ์นะฮะอันนี้ก็เป็น black water เป็นน้ำดำนะฮะ grey water น้ำเทา grey water ถังที่สองเรามีถังเดียวอ่ะไม่เป็นไรสำหรับการเช็คนะฮะ นี่อันนี้คือแบตเตอรี่นะฮะไอ้แค่หลอดหลอดนี้แสดงว่าแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วนะฮะถ้าขึ้นแค่ขึ้น F เนี่ยมันจะเต็มมันก็จะลดลดลงมาถ้าถ้าอย่างเงี้ยเออแบตเตอรี่เราก็ใกล้จะหมดแล้วอันนี้คือน้ำบริสุทธิ์น้ำเปล่าที่เราใช้นะอันนี้ก็เหลือเยอะอยู่นะฮะเกือบเต็มเลยทีเดียวน้ำ black water นะฮะ
ส่วนไอ้น้ำ Grey Water กับน้ำ Black Water นี่นะครับ มันก็จะตรงข้ามนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดมันลดน้อยลงเนี่ย แสดงว่าน้ำที่เราใช้มันยังไม่เต็มถังนะครับ ถ้ามันใกล้จะฟูหรือว่าใกล้ไปถึงตัว F เนี่ย แสดงว่ามันจะเต็มแล้วนะครับ เราต้องรีบเอาไปถ่ายทิ้งนะครับ
น้ำ black water กับน้ำ grey water คือน้ำอะไรฮะเดี๋ยวผมพาออกไปดูข้างนอก เนี่ยครับจะเป็นจุดที่ถ่ายน้ำออกนะครับถ้าเกิดน้ำที่เราใช้ในรถบ้านเนี่ยฮะมันเต็มแล้วนะครับมันก็จะมีน้ำ black water แล้วก็น้ำ grey water นะครับ น้ำ grey water นะครับก็คือเป็นน้ำที่เราใช้เป็นใช้อาบน้ำใช้ล้างจานนะครับมันก็จะไปมาอยู่ในถังนี้นะฮะถังของน้ำ grey water นะครับส่วนน้ำ black water นั่นก็คือมันจะเป็นถังน้ำที่ใช้จากห้องน้ำเราคลี่กันนั่นเองครับปัสสาวะอุจจาระนะฮะจะเป็นสีบอกเลยนะฮะอันนี้คือเป็นน้ำ grey water แล้วส่วนอันเนี้ยเป็นที่ถ่ายน้ำ black water นะฮะมันจะต้องใช้สายเป็น servo hose นะฮะเอามาจ้ำนะฮะแล้วก็เอาไปถ่ายลงที่ตรงที่ campground นะฮะเขาจะมีจุดที่สำหรับถ่ายน้ำออกถ้าเกิดน้ำที่เราใช้มันเต็มนะฮะตรงนี้นะฮะก็คือเป็นจุดถ่ายน้ำออกนะฮะหลังจากที่เราถ่ายน้ำออกแล้วนะเราก็ต้องเติมน้ำใหม่ใช่ไหมฮะตรงนี้นะฮะนี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นจุดเติมน้ำนะฮะเติมน้ำเปล่าน้ำบริสุทธิ์เข้าไปนะฮะเพื่อที่เราจะได้ใช้น้ำนะฮะนี่พวกเราได้เตรียมของเข้ามาขนของเข้ามาบางส่วนเข้ามาอยู่ในรถบ้านเพื่อเตรียมตัวที่จะเดินทางแล้วนะการเดินทางของเราก็ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะโอเคอันนี้ให้ดูที่น้อง ว้าย ใครเนี่ย ว้าย มีเจ้าที่เรียบร้อย อันนี้คือเขาได้ทำการจองไว้แล้วนะครับสำหรับที่นอนตรงนี้นะฮะคือไม่ว่างแล้วนะครับที่นอนเตียงสองชั้นนะฮะอันเนี้ยเนี่ย อันนี้จะเป็นทางเข้าและลักษณะมันก็จะแคบนิดนึงมีเรื่องตลกจะเล่าให้ฟังนะฮะวันแรกที่ผมได้มาทดลองนอนนะฮะผมมานอนในนี้นะฮะในช่องนี้นะครับเนี่ยฮะทางเข้า มันจะเป็นแค่นี้ใช่ไหมเวลาเข้าไป ไป เนี่ยฮะมันจะเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็ทีเนี้ย ก็เป็นที่นอนเนี่ย มันก็จะเป็นที่นอนอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยฮะผมก็นอนไปใช่ไหมวันแรกคือเนี่ย ดู ดู เนี่ยมันก็จะเป็นห้อง <laughs> เป็นห้องสี่เหลี่ยมพอนึกภาพออกไหมครับว่ามันเหมือนอะไร <laughs> แล้วทีเนี้ยคือผมก็มานอนก็หลับไปใช่ไหมฮะตอนเช้าตื่นขึ้นมาแล้วไฟคือแบบ ก็ปิดไฟฮะเนี่ยปิดไฟ สมมติสมมติว่าผมปิดไฟนอนแล้วนะฮะผมก็นอน คือก็ตื่นขึ้นมาเอ้าอีดอกเอ้า กูอยู่ไหนวะเนี่ย คือแบบเอ้าอีดอก คือลักษณะแบบ คือลืมไปว่าตัวเองมานอนในนี้ฮะก็แบบเอ้าทางออก แล้วแล้วทางออกมันอยู่ตรงไหน <laughs> เนี่ยผ้าผ้าม่านมันก็จะปิดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยคือแบบเอ้า อีเหี้ย อีเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> นึกว่าอยู่ในโรงไทยก็เลยนึกขึ้นได้อ๋อเรานอนอยู่ในไอในห้องนี้เอง <laughs> ทางออกมันอยู่ตรงเท้านู่นเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องขำๆนิดนึงนะฮะมาเล่าให้ฟังนะฮะแต่ว่าชั้นด้านบนเนี่ยมันมีหน้าต่างให้ด้วยนะเนี่ยเออมันก็จะไม่ได้ตกใจหน่อยเนาะไอ้ข้างล่างอ่ะมันมืด <laughs> กูตกใจหมด โอเคห้องน้ำ อันนี้เข้ามาดูห้องน้ำกันดีกว่านะฮะก็จะมีตัวตัวที่ปัดทำน้ำร้อนนะฮะก็เหมือนห้องน้ำที่เราใช้ในบ้านนะครับไม่ต่างกันนะฮะ นะฮะของบางส่วนเราก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ภายในรถบ้านแล้วนะครับ เราได้ไปซื้อทีวีจอเล็กๆมาไว้สำหรับดูหนังนะฮะ แล้วก็ได้ไปซื้อไอ้ตัวตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ไว้สำหรับชาร์จสำหรับไว้ดูทีวีนี่นะฮะ ครับสำหรับคนที่เตรียมที่จะไปดูรถบ้านนะฮะต้องเช็คอะไรบ้างเพื่อให้แน่นอนว่าเราจะไม่ได้เกิดปัญหาในภายภาคหน้านะฮะอย่างที่พวกเราเจอกันซื้อมาก็เจอเลยฮะปัญหานิดนึงนะฮะก็คือตัวแบตเตอรี่ข้างหน้าต้องเช็คให้ดีนะครับว่ามันเป็นตัวใหม่หรือเปล่านะฮะบางทีเขาอาจจะเอาตัวเก่ามาให้เรานะฮะแบบว่าใช้แป๊บเดียวหมดแล้ว ตอนที่ไปซื้อนะครับพวกไม้ ไม้ เอาไม้อย่างที่เขาเอามาประกอบเนี่ยฮะใครที่ชอบความแข็งแรงของมันนิดนึงนะฮะก็อาจจะต้องดูวัสดุที่มันดีๆหน่อยฮะก็ต้องบอกไว้ว่าอุปกรณ์ที่เขาเอามาทำรถบ้านนี่ฮะมันต้องเป็นวัสดุที่มันเบานะฮะทำให้รถเบามันลากได้ง่ายนะฮะอยากได้ความไม้ที่มันคงทนมากกว่านี้อาจจะต้องเช็คหน่อยเวลาตอนที่ไปดูรถบ้านนะฮะแต่ว่าผมว่ามันก็ มันก็ not bad นะมันก็มันก็โอเคโอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะและก็จุดนี้สำคัญนะฮะ Safety Alert มันเป็นระบบแจ้งเตือนนะครับว่าถ้าตอนที่แบตเตอรี่หมดอ่ะมันจะดังแล้วก็ถ้ามีแก๊สรั่วมันก็จะดังเตือนเรานะฮะตรงเนี้ยก็ต้องเช็คดูนะฮะล่าสุดมันดังนะฮะพวกเราก็เลยเข้ามาดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะสรุปว่ามันหมดอายุฮะมันต้องเปลี่ยนนะฮะก็เลยงงว่ารถเราซื้อ brand new ทำไมตรงนี้มันหมดอายุแล้วก็เลยไปให้เขาเปลี่ยนใหม่มานะฮะงงมากแม่ตรงเนี้ยสำคัญนะฮะจำเป็นนะฮะก่อนที่จะออกเดินทางก็ต้องดูดีๆนะฮะมันหมดอายุแล้วหรือยังมันจะต้องเปลี่ยนนะฮะถ้ามันหมดอายุนะครับ ครับก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเที่ยวชมอุปกรณ์ภายในรถบ้านนะฮะว่ามันมีอะไรทำงานยังไงได้บ้างนะฮะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะไปดูรถบ้านหรือคนสนใจในการจะไปซื้อรถบ้าน RV กันนะครับแล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านหมา Family ด้วยนะครับแล้วก็การเดินทางของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะไว้ยังไงอย่าลืมติดตามชมการเดินทางครั้งนี้ของพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย